ข้อควรรู้ก่อนติดฟิล์มไฮโดรเจลต้องรู้อะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบ หลายๆคนนะครับอยากจะติดฟิล์มไฮโดรเจลครับแต่ว่าไม่เข้าใจว่าฟิล์มไฮโดรเจลนั้นคืออะไรเคยได้ยินแต่ฟิล์มกระจกนะครับวันนี้เรามาทำความเข้าใจกันครับเนื้อฟิล์มนะครับจะเป็นแบบไฮโดรเจลครับฟิล์มไฮโดรเจลนั้นก็คือฟิล์มที่พัฒนามาจาก TPU ซึ่งที่เราติดกันสมัยก่อนครับเป็นฟิล์มธรรมดาธรรมดาทั่วไปครับแต่ว่าฟิล์มไฮโดรเจลนั้นนะครับเขาพัฒนามาแล้วครับทำให้มีความยืดหยุ่นสูงครับแล้วก็มีความบางกว่ากระจายแรงกระแทกได้ดีกว่าครับเนื้อฟิล์มเนี่ยไม่แตกครับบอกเลยนะครับว่าหมดปัญหาเรื่องฟิล์มแตกร้าวขอบบิ่นแบบฟิล์มกระจกครับหลังจากการติดฟิล์มไฮโดรเจลนะครับอาจจะมีเส้นกลางหรือว่าฟองอากาศเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับไม่ต้องตกใจไปครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายไปได้เองครับฟิล์มนั้นจะสามารถคืนสภาพได้เองภายใน36 ชั่วโมงครับเมื่อเราใช้งานโทรศัพท์ไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อหน้าจอเริ่มเกิดมีความร้อนต่างๆอะไรเงี้ยครับเนื้อฟิล์มก็จะคืนสภาพครับทำให้ฟองอากาศต่างๆหรือว่าเส้นกลางอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหายไปได้เองครับสุดยอดมากๆหลายๆคนสงสัยนะครับว่าทำไมติดไปแล้วมีเส้นกลางต้องบอกกันเลยนะครับว่าเส้นกลางเนี่ยเกิดจากการติดตั้งฟิล์มไฮโดรเจลครับที่จะมีการยก layer ขึ้นทีละข้างไงครับทำให้อาจจะทิ้งร่องรอยของเส้นกลางอยู่แต่ว่ามันจะสามารถหายไปได้เองครับภายใน36 ชั่วโมงฟิล์มไฮโดรเจลนะครับจะมีคุณสมบัติพิเศษในการคืนสภาพตัวเองครับซึ่งก็จะช่วยสมานรอยขีดข่วนจากการใช้งานนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยได้ภายใน36 ชั่วโมงนะครับรอยเหล่านั้นเนี่ยก็จะตื้นขึ้นมาครับแต่ว่ารอยนั้นเนี่ยจะไม่ได้หายไปแบบ 100% นะครับแล้วมันจะดูกวนตาหรือเปล่าเวลาเราใช้งานโทรศัพท์นะครับบอกเลยว่าไม่มีผลต่อการใช้งานครับเวลาเราเอามือไปลูบๆเนี่ยครับจะไม่รู้สึกเลยครับว่าฟิล์มเนี่ยเคยเป็นรอยวิธีการติดฟิล์มไฮโดรเจลนะครับจะไม่เหมือนกับฟิล์มกระจกครับจะต้องใช้อุปกรณ์สำคัญเลยนะครับก็คือไม้รีดฟิล์มครับเพราะว่าฟิล์มไฮโดรเจลนะครับจะเป็นการรีดยกใช้ไม้ปาดไปทีละ layer นะครับทำให้อาจจะมีขั้นตอนซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าศึกษาดีๆแล้วเนี่ยไม่ยากเลยครับสามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองเลยแต่ถ้าเกิดสถานการณ์เร่งรีบนะครับหาไม้รีดไม่ได้นะครับนี่ครับเราจะใช้วิธีนี้นี่เราก็จะใช้เป็นบัตรต่างๆนะครับรูดแทนไม้รีดได้เลยครับเวลาเราติดฟิล์มมือถือนะครับก็อยากจะให้มันช่วยปกป้องหน้าจอครับเวลาเราทำตกอะไรเงี้ยครับก็ไม่อยากให้มันแตกครับซึ่งฟิล์มไฮโดรเจลนั้นนะครับก็จะช่วยกระจายแรงกระแทกได้ดีครับเราทดสอบมาแล้วนะครับในระยะความสูงเนี่ย100 เซนติเมตรครับซึ่งเป็นความสูงที่คนทั่วไปเนี่ยมักจะทำโทรศัพท์ตกกันผลออกมานะครับว่าฟิล์มไฮโดรเจลนั้นช่วยปกป้องหน้าจอได้ดีครับแล้วก็เนื้อฟิล์มเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยครับแต่ขณะเดียวกันนะครับฟิล์มกระจกเนี่ยแตกแล้วครับต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนฟิล์มอีกโอ้โหไม่คุ้มเงินเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสิ่งที่ควรรู้ก่อนติดฟิล์มไฮโดรเจลนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับที่กำลังสนใจฟิล์มไฮโดรเจลนะครับแล้วก็อยากจะติดหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะติดของยี่ห้ออะไรดีนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าฟิล์มไฮโดรเจลต้อง COMMY ครับเพราะว่า COMMY ดีกว่า